ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งลงก่อนทำอะไรทำอะไรลูกจะทำอะไรเออนั่งลงก่อนเออนั่งนั่งก่อน ทำไมเขาถามก่อนจะลงมานี่เหรอ ฮะจะลงมา ง่วงนอนจะขึ้นที่นอนเหรอ ใช่ไหมไอจะขึ้นที่นอนใช่ไหมง่วงใช่ไหมขึ้นนู่นเหรอนี่เหรอ ใช่ไหมใช่ไหมจะมาที่นอนนี่ใช่ไหม ที่นอนนี่ของผมเหรอ จะขึ้นที่นอนเนี่ยเหรอ ผมจะขึ้นที่นอนใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมไปไหม ใช่ไหมไปอะ ไปไหม จะขึ้นที่นอนโอ้ง่วงนอนจะขึ้นที่นอนโอ้มันเป็นยังไง อืม อืม อืมโอเค โอ้จะขึ้นที่นอนว่างั้นใช่ไหม โอ้ ดูทำหน้าทำหน้าโอ้ ลูกจะไปหันหลังให้ไข่นะลูกหลังลูกแหวงมากเลยนั่งก่อนนั่งดีๆก่อนอัดวิดีโออยู่เออ ยิ้มก่อนเออนั่นแหละยิ้มก่อน ไหนดูดิไหนดูดิ เดี๋ยวก่อนนั่งดีๆก่อนจ้ะนั่งก่อน นั่งเออนั่งนั่งนั่นแหละนั่งเออรอแล้วยังรอยัง รอยัง โอ้ยิ้มด้วยโอ้ดูเขายิ้มโอ้ ไปยังจะนอนแล้วกันนี่กะจะขึ้นนี่กะแหะแหะแหะ ทำอะไรอย่างนั้น ไปเขี่ยอหย่างนี่เขี่ยอหย่างกระดาษป้าเขียนไว้เนี่ยเขี่ยทำไมเนี่ยเนี่ยเขี่ยอหย่าง หืม เสียงใคร เสียงใคร นั่น นั่นเสียงใคร ฟังฟังฟัง เนี่ยเนี่ยฮะ นี่อย่างอันน่ะแล้วจะทำกระดาษประชดอะดูมันมีความประชดอะคือแบบ คือแบบต้องเขี่ยกันให้มันยับอย่างเงี้ย ง่วงโอ้ยง่วงมาก ดูดูมัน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 ไม่พอใจดูมันไม่พอใจแล้วเขี่ยกระดาษนะเขี่ยสมุดนะ ฮะฮะห้ามคบ ต่างห้ามแย่งนิสัยอย่างนั้น ประชดประชันเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองตังนะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ไปนี่เหรอไปนี่เหรอ ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมที่ลูกต้องการที่นอนใช่ไหม ใช่ไหมหมีน้อย ไอ้หมีน้อย หมีน้อยจะเข้ามาที่นี่ใช่ไหม ไปไหมไปอย่างหนึ่ง สองไป ไป ไปยัง ไปก่อน ไปกันไป ไปลูกจะมากัน ไปก่อน ไป น้องออมไปไหน น้องออมไปด้วยไหม แล้วทำหล่อแล้วแล้วทำหน้าหล่อไปไปไป ไปออมก็ตื่นเลยไปไปตื่นเลยอะไป ไปไปแต่มึงที่นี่นะ เออหล่อเลยรอบแรกลิ้นลงมาหล่อเลยอู้หล่อเลยหล่อเลยหล่อเลยไปนอนกันบ๊ายบายกล้องกันบ๊ายบายครับยิ้มหล่อแล้วครับบ๊ายบายครับดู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 เขาหล่อมากเลยไปนอนกันลูกไป